สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะจาก 1,000 สู่หลักล้าน by Tony นะครับ วันนี้เรามาลุยตลาด Binary Option เนาะกับ Broker IQ Option นะครับ ห่างหายไป 2-3 วันเนาะครับห่างหายกันไป 2-3 วันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาลุยกันต่อเลยนะ มาสอนมือใหม่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาสอนมือใหม่เนาะหาจังหวะเข้าเทรดนะครับ วิธีการอ่านกราฟและก็จังหวะในการเข้าเทรดเนาะ ดูว่าเรามีวิธีการอ่านกราฟยังไงนะครับแล้วก็ข้อควรระวังเนาะข้อควรระวังต่างๆหน้างานครับ หน้างานจริงเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นเลยเรามาหาคู่เงินก่อนนะครับคู่ไหนครับที่เข้ากับเทคนิคของเราเนาะ คู่ไหนก็ได้นะครับที่เข้ากับเทคนิคของเราหรือว่าเราอ่านกราฟแล้วเราเข้าใจได้นะครับ เข้าใจได้ง่ายๆเนาะ ก็ จะเหมาะสมกว่านะครับเราจะไม่เข้าเทรดแต่ว่าหากราฟที่เทรดยากหรือว่าเข้าใจยากนะครับ เราจะหากราฟที่เข้ากับเทคนิคของเรามากที่สุดเนาะ เข้ากับเทคนิคของเรามากที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับ คู่ไหนน่าสนใจให้เอาไว้คู่ท้ายๆเนาะเพราะว่า เราจะมาเทรดนะครับ คู่ไหนที่กราฟดูยากนะครับให้เอาไว้หลังๆเลยเนาะ คู่นี้น่าสนใจนะครับ มีอาการที่เส้นกริดเนาะนะครับ โอ้โหเปิด แต่ว่าเปิดราคาไม่ค่อยสวยนะครับ เปิดราคากระโดดแก็บเนาะ ต้องรอดูว่าจะลงมาไหมนะครับถ้าขึ้นไปแบบนี้นะครับปล่อยผ่านเลยเนาะ ถ้าขึ้นไปแรงๆแบบนี้ปล่อยผ่านนะเพราะว่าขึ้นไปแรงเกินนะครับ ถ้าขึ้นไปแรงเกินถ้าเราได้ราคาไม่ดีเรามีโอกาสที่จะแพ้ได้เนาะเราอาจจะเข้าถูกทางนะครับ กดขึ้นราคาขึ้นไปจริงแต่ว่าราคาที่เราได้ราคาที่มันสูงเกินนะครับ ทำให้เราแพ้ได้เนาะ ต้องระวังนะครับเรื่องการได้ราคาดีไม่ดีนะครับ คู่นี้นะครับ ถ้าปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับแสดงว่าเป็นแท่งสลับสีนะครับ มีอาการที่เส้นกริดนะครับเส้นสีเทาตรงนี้นะครับคือเส้นกริดนะเพื่อนๆนะครับ นี่ เส้นสีเทาตรงนี้นะครับเป็นแนวรับเนาะ เป็นแนวรับเส้นกริดนะครับ ต้องดูว่าจะปิดยังไงโอ้ปิด ใกล้เคียงนะครับปิดใกล้เคียงกับเส้นกริดเลยเนาะแต่ว่า ตรงนี้เขามีปลายไส้อยู่ด้วยนะ นี่เขามีปลายไส้แนวรับอยู่นะครับนี่ ต้องให้ราคาลงมาอีกทีนึงเนาะ ถ้าลงมาอีกทีนึงแล้ว reject ขึ้นจะกดขึ้นนะครับแต่ถ้าขึ้นไปแบบนี้นะครับเราปล่อยไปก่อนนะ ถ้ากระชากขึ้นไปก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอดูแท่งถัดไปเนาะ โอเคนะครับ คู่นี้ก็สวยนะครับถ้าปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ ปิดเป็นแท่งสีแดงเป็น spinning แบบนี้เนาะเป็นลูกข่างนะครับทิ้งไส้บนไส้ล่างแบบนี้น่าสนใจเนาะ ต้องมาดูก่อนนะครับให้เราวนหาไปก่อนนะครับวนหาคู่เงินที่ เข้ากับเทคนิคของเรานะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะชนะเนาะ ถ้าปิดโอ้ปิดเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีแดงก็จริงแต่ว่าเป็นสีแดงอ่อนแรงนะแบบนี้อันตรายเนาะ เป็นสีแดงอ่อนแรงนะครับต้องรอดูอีกหนึ่งแท่งนะครับแบบนี้อันตรายนะ คู่นี้เปิดนะครับ ทะลุเส้นกิจเลยเนาะ นี่ดีดขึ้นทะลุเส้นกิจเลยนะครับนี่เส้นกิจ โอ้โหขึ้นไปไม่หยุดเลยนะครับ นี่ขึ้นไปแล้วเนาะ มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ต้องระวังว่านะครับกราฟบางที เขามีการกระชากนะครับ ถ้าเรากดได้ราคาไม่ดีนะครับเราจะแพ้ได้เนาะทั้งที่เราวิเคราะห์ถูกทางนะครับ วิเคราะห์ถูกทางแล้วแต่ว่าตอนที่เรากดเราได้ราคาไม่ดีเนาะ ก็มีความเสี่ยงนะครับ ขึ้นไม่ไหวจริงๆนะครับเห็นไหมมีแรงขายทุบลงมาแล้วนะครับนี่ อันตรายนะครับแบบนี้เนาะ จะกดขึ้นก็อันตรายนะเพราะว่าโซนนี้เนาะ จริงๆเป็นโซนแนวรับนะครับแต่ว่าแท่งแรงขายแท่งนี้ลงมาแรงเนาะ ต้องระวังนะครับแบบนี้อันตราย อ้าว แท่งนี้ปิดแข็งแรงเลยนะครับแต่ว่าเป็นแท่งที่ใหญ่มากเลยเนาะสังเกตนะครับ แท่งนี้ใหญ่นะแล้วก็ห่างเส้นนะครับ แท่งนี้อาจจะเป็นแท่งพักตัวหนึ่งแท่งนะครับเราต้องรอดูเนาะ ถ้าเป็นแท่งสีแดงแล้วก็ทิ้งไส้ล่างนะครับแท่งถัดไปก็มีโอกาสกดขึ้นนะครับ แท่งนี้ปล่อยไปก่อนนะครับ การเทรด binary ครับเราต้องใจเย็นเนาะ เราต้องใจเย็นนะครับ บางคนบอกว่า ดูภาพที่วิเคราะห์ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ 100% นะเพราะว่า มันไม่ได้เห็นเป็นคลิปแบบนี้นะครับ ก็เลยเนาะ Tony ก็เลยมาทำคลิปให้ดีกว่านะเพราะว่าบางคนอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ยังไม่เข้าใจนะครับว่าภาพที่เห็น เข้าเทรดยังไงนะครับเรามีจังหวะยังไงเนาะก็เลยมาอัดคลิปให้นะครับ นี่เป็นแท่งสีแดงนะครับแต่ว่า ก็มีความแข็งแรงอยู่เนาะแต่ว่าทิ้งไส้ด้านล่างนะครับ ทิ้งไส้ด้านล่างนะครับ นี่ แท่งนี้ยังไงไม่รู้นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นี่แสดงว่ามีแรงซื้อนะครับ กระชากขึ้นไปแล้วเนาะ บางจังหวะนะครับกราฟไม่ได้ขึ้นแบบพรวดเดียวครับเขาจะค่อยๆไถขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ว่าขึ้นต่อเนื่องแบบนี้นะสังเกตนะ เขาจะไม่ได้กระชากขึ้นไปแรงมากแต่ว่าจะค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับทำให้เราไม่กล้ากดเนาะ กราฟแบบนี้เราจะไม่กล้ากดนะครับ ถ้าปิดกลืนกินได้สวยงามนะครับ ถ้าปิดกลืนกินได้แล้วมีโอกาสนะครับ มีโอกาสเลยนะครับแต่ว่ามีเส้นกิจนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูก่อนเนาะดูจังหวะโอ้โหปิด โอ้ปิดเปิดเหนือเส้นกิจนะครับ ถ้า reject ชัดจะกดขึ้นนะครับ โอ้โห ไม่ชัดนะครับ อยากให้กระชากทีเดียวเลยกดขึ้นแล้วนะครับ มาดูเหตุผลว่าทำไมถึงกดขึ้นนะครับ ทำไม Tony ถึงกดขึ้นนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับ เทรนนะครับเป็นเทรนขาขึ้นเนาะนะครับนี่ เทรนขาขึ้นแน่นอนชัดเจนนะครับ พฤติกรรมนะครับแท่งก่อนหน้าทำอะไรนะครับสังเกตนะ เขามีการนะครับทำการกลืนกินนะครับ แรงซื้อกลืนกินแรงขายได้เนาะนี่สังเกตนะครับแรงซื้อกลืนกินแรงขายแล้วก็ แรงซื้อนะครับสามารถ นี่ปิดเหนือโซนนี้ได้เนาะ โซนนี้เคยเป็นแนวต้านนะครับเคยเป็นแนวต้านเก่านะเพราะว่าพอราคาขึ้นไปถึงปุ๊บมีการทุบเป็นแท่งแดงหนึ่งแท่งนะครับตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านอัตโนมัติเลยนะครับพอราคาสามารถเบรกตรงนี้ได้แสดงว่าเขามีแรงซื้อนะครับชนะแรงขายได้เนาะ แต่ว่ามีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ราคาปิดแท่งนี้นะครับเขาปิดก้ำกึ่งบริเวณเส้นกริดเลยนะครับนี่ พอราคาเปิดมีการกระโดดเปิดแกปหน่อยนึงนะครับเปิดไปชนเส้นกริดแล้วก็ลงมานะครับแต่ว่าตอนที่ลงมานะครับลงมาค่อนข้างแรงเนาะแล้วก็มี reject เราเลยกดขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องมาดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่เห็นไหมนะครับ เขาปิดนะครับนี่คือข้อสังเกตเนาะตอนที่เขาปิดไปที่บริเวณใกล้เส้นกริดนะครับ แท่งออเดอร์ของเรานะมีการกระชากขึ้นไปติดเส้นกริดแล้วก็ reject ลงมานะครับ ปกติถ้าเราเข้าด้วยวิธีการแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะแพ้นะครับเพราะว่า ราคาไปติดเส้นกริดเนาะ ราคาทุบลงมาจากเส้นกริดแสดงว่า เส้นกริดเป็นแนวต้านเนาะ พอโดนแนวต้านปุ๊บราคาทุบลงมาไม่สามารถขึ้นไปต่อได้นะครับนี่ แนวต้านนะครับแนวต้านเส้นกริดนะนี่ออเดอร์แรกนะครับ นี่คือเหตุผลเนาะ มันมีองค์ประกอบเยอะนะครับการเทรดเนาะเราต้องระวังนะครับ มันกดให้ดูเลยนะบางคนบอกว่า ทำไมทำแบบนี้แล้วแพ้นะครับนี่เลยมันมีเหตุผลอยู่นะครับ มีเหตุผลอยู่นะครับ แท่งนี้ปิดลงมาแรงนะครับแต่ว่าห่างเส้น SMA 5 เยอะเลยเนาะ โซนนี้เป็นโซนแนวรับด้วยนะครับต้องระวังนะครับ ค่อยๆหาไปนะครับวันนี้เราไม่รีบนะเพราะว่า สอนมือใหม่เนาะสอนมือใหม่อ่านกราฟสอนมือใหม่วิเคราะห์ออเดอร์นะครับ นี่ เรื่องบางเรื่องเนาะมันเหมือนเส้นผมบางภูเขานะครับมันทำให้เรา พลาดได้นะครับถ้าเราไม่ละเอียดเนาะ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะมีออเดอร์อีกไหมนะครับ คู่ไหนนะครับที่น่าสนใจครับให้เราเลื่อนมาก่อนเนาะเลื่อนมาไว้หน้าสุดนะครับแต่ถ้าคู่ไหนที่ดูแล้วเข้าใจยากหรือว่าเทรดยากให้เราเอาไว้ หลังสุดเลยนะครับ มีคู่ไหนอีกไหม ลงมาแรงนะครับกระชากลงมาแรงเนาะ กระชากลงมาแรงแต่ว่าติด แนวรับนะครับ มีเส้นกิดด้วยไม่รู้ว่าจะเอาไหวหรือเปล่านะครับโซนนี้ มีแนวรับมีเส้นกิดนะ โซนนี้เริ่มมีการพักตัวนะเพราะว่าราคาลงมานะครับแล้วก็ สังเกตแท่งนี้นะครับเป็นแท่งอ่อนแรงเนาะ ตอนแรกลงมาแข็งแรงเกินกินแรงซื้อนะครับพอแท่งถัดมากลายเป็นแท่ง spinning เลย กลายเป็นแท่งอ่อนแรงเป็นแท่งลังเลเนาะนี่ มันก็มีแรงซื้อดันขึ้นไปนะครับ โซนนี้มีแรงซื้ออยู่นะครับแต่ว่า แรงซื้อจะเยอะพอจนสามารถเบรก ขึ้นไปสูงได้มากกว่านี้หรือเปล่าต้องรอดูเนาะ ขึ้นไปแรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแท่งพักตัวหรือเปล่าหรือว่า เป็นการกระชากขึ้นไปต่อเนาะเราต้องมารอดูนะครับแต่ถ้าเจอแบบนี้นะให้เลี่ยงไปก่อนเนาะเพราะว่า เขาเป็นกระชากแรงนะครับแท่งกระชากแรงๆแบบนี้เนี่ยต้องระวังนะครับเพราะอาจจะปิดเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียวก็ได้เนาะ แรงซื้อขึ้นมาเยอะเกินนะครับเลยมีการพักตัวหรือว่าแรงซื้อมาเยอะเกินแท่งถัดไปก็กลายเป็นแรงซื้อต่อเนื่องก็ได้แบบนี้นะครับ นี่คือข้อสังเกตนะครับ นี่เรามาดูการวิเคราะห์เลยเนาะนี่โอ้โห แข็งแรงนะครับแต่ว่าลงมาเกือบสุดเลยนะครับ ลงมาเยอะมากเนาะ ทิ้งไส้ด้วยนะครับ ทิ้งไส้ไปแล้วเนาะ คู่นี้ก็น่าสนใจนะครับราคาอยากจะไปต่อนะ ถ้า reject ชัดจะกดขึ้นนะครับ โอเคครับมี reject เนาะเราเลยกดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงกดขึ้นนะครับ ทำไม Tony ถึงกดขึ้นนะครับนี่ เทรนขาขึ้นแน่นอนนะครับเห็นอยู่เนาะ เทรนขาขึ้นที่รุนแรงขึ้นนะครับแบบนี้ แล้วก็ แท่งนี้นะครับสังเกตนะ เขามีปลายไส้นะครับนี่ เขามีปลายไส้อยู่นะปลายไส้เปรียบเสมือนเนาะ เปรียบเสมือนทางที่ แรงฝั่งตรงข้ามต้องการที่จะไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับปลายไส้แรงขายสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็มีแท่งแรงซื้อสีเขียวแบบนี้นะครับแท่งนี้ไม่สามารถปิด ยังไม่สามารถปิดทะลุปลายไส้ได้แสดงว่าเขาอยากที่จะไปต่อครับเขาต้องมีการ test นะมีการ test ปลายไส้นี้ว่าถ้าขึ้นไปชนปลายไส้ตรงนี้นะครับมีแรงเทขายไหมหรือว่าสามารถทะลุผ่านไปได้เนาะเพราะฉะนั้นมันมีช่องว่างหรือว่ามีโอกาสหนึ่งแท่งนะครับที่จะ ขึ้นไปทะลุหรือว่าไม่ผ่านโซนปลายไส้ตรงนี้เนาะนี่ต้องมารอดูนะครับแล้วก็เมื่อกี้มี reject นะ มี reject เราก็เลยกดขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องมาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไง อ้าว win นะครับ แต่เราได้ราคาดีเนาะตรงนี้เราได้ราคาดีนะครับเราเลยชนะนะครับนี่ไปไส้เลยมี reject แล้วก็ดีดขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมพอมาถึงปลายไส้นี้ปุ๊บนะครับทุบลงมาเลยเนาะ แถมนะครับไปโดนอะไรฮะไปโดนเส้น grid ด้วยเนาะนี่มีเส้น grid ตรงนี้นะครับ มีทั้งแนวต้านปลายไส้มีทั้งแนวต้านเส้น grid ด้วย ราคาก็เลยโดนแล้วทุบลงนะครับแต่ต้องดูว่าจะปิดเป็นแท่งสีอะไรเนาะ เขาบอกแล้วว่าโซนเนี่ยมีแรงขายอยู่จริงนะครับแต่ไม่รู้ว่าแรงซื้อจะเอาชนะได้หรือเปล่านะครับต้องมารอดู นี่นะครับสามารถกลืนกินได้นะเปิดแก็บด้วยเนาะ เปิดแก็บด้วยนะครับนี่ ขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ แสดงว่าแรงซื้อนะครับมีแรงซื้อเยอะเลยเนาะ สู้กันอยู่นะนี่สู้กันอยู่นะครับที่เลยเขาเลยปิดทิ้งไส้เนาะ ถ้าเส้นกริดเส้นนี้นะครับแข็งแรงจริงนะ มันจะต้องมีปิดเป็นแท่งสีแดงก่อนหนึ่งแท่งนะครับ ปิดเป็นแท่งสีแดงก่อนหนึ่งแท่งแล้วก็อาจจะ มีแรงซื้อผลักดันต่อเนาะจนทะลุได้นะครับแต่ถ้าแรงซื้อเขาเยอะมากพอเขาจะปิดเหนือเส้นกริดตรงนี้ได้เลยเนาะ ต้องมารอดูนะครับ ไปดูคู่อื่นซิว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้างให้เราอ่านพฤติกรรมกราฟเนาะ วันนี้สอนมือใหม่อ่านกราฟนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซีเรียสเนาะ เรื่องผลลัพธ์นะครับแต่ว่าเราจะซีเรียสเรื่องวิธีการนะครับวิธีการนะครับวิธีการดูกราฟอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนนะครับ อ้าวนี่สวยเลยนะครับ โอ้แข็งแรงมาก แต่ว่าห่างเส้น SMA 5 เนาะ มี reject นะครับ reject เข้าชัดเลยเนาะก็เลยกดขึ้นไปนะครับ นี่เดี๋ยวมาวิเคราะห์เลยนะครับ เทรนล่าสุดนะครับเป็นเทรนขาขึ้นระยะสั้นแน่นอนนะครับ นี่สังเกตไหมนะครับราคาขึ้นมา ย่อลงนะครับแล้วก็ดีดขึ้นนะครับ ทำ high สูงขึ้นยก low สูงขึ้นนะครับนี่คือเทรนขาขึ้นเนาะแล้วก็นะครับดูด้านซ้ายมือนะนี่นะครับ เขามีการ break trend ขาลงมาแล้วนะครับสังเกตนะ ตรงนี้เคยเป็นเทรนขาลงนะครับแรงซื้อเบรกขึ้นมาได้ ลงมา test นะครับมา test แล้วก็ดีดขึ้นต่อจุดที่เขามา test นะครับคืออะไรนี่เขามี เส้น grid ด้วยนะนี่เขามา test เส้น grid มา test เส้น SMA 5ด้วยนะครับแล้วก็ปิดแข็งแรงกลืนกินแรงขายก่อนหน้าได้ด้วยนะฮะ นี่นะครับชัดเจนเลยเนาะ แล้วก็แท่งออเดอร์เมื่อกี้ที่เรากดขึ้นราคาก็ลงมามี reject นะครับ reject ชัดเราเลยกดขึ้นเนาะแต่มาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับนี่เป็นตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างของการกลืนกินนะครับแต่ว่าแพ้นะครับนี่เลย นี่ เราทำตาม วิธีการเนาะทำตามเทคนิคเลยนะครับแต่ว่าแรงซื้อไปไม่ไหวนะครับเขาเลยมีการทุบตัวลงมาก่อนเนาะนี่นะครับ เพราะฉะนั้นการบริหารความเสี่ยงนะครับสำคัญอย่างมากเนาะ ต่อให้เรามีเทคนิคที่ดีแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเรา บริหารความเสี่ยงไม่ดีนะครับทำให้เรา สูญเสียเงินได้เนาะอย่าลืมว่านะครับการเทรดนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เทคนิคอย่างเดียวเนาะต่อให้เราเทรดแม่นแต่อย่าลืมว่าการเทรดมันต้องมีแพ้มีชนะด้วยนะครับในจังหวะที่เราชนะนะครับมันไม่เป็นไรเนาะแต่เวลาจังหวะที่เราแพ้นะครับเราต้องควบคุมความเสี่ยงให้ดีนะครับ นี่นะฮะเทคนิคให้ดูเลยนะครับ โชว์ให้ดูเลยเนาะว่าหน้างานจริงนะครับมันจะ ไม่ง่ายเสมอไปนะบางจังหวะเราทีชนะ 4-5 ไม้ติดนะครับบางจังหวะเราแพ้2ไม้ติดต้องมาแก้ไม้ต่อนะครับหรือบางวันนะแพ้3ไม้ติดเลยเนาะ แพ้3ไม้ติดก็จบเลยจบงาน SL ไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ3ไม้เนาะเราเทสให้ดูแล้วนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็อยากให้นะครับ เราฝึกฝนนะครับฝึกฝนหาความรู้นะครับหาความรู้ก่อนเนาะ เพราะว่าการเทรดนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องใช้เวลาเนาะใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็ใช้ประสบการณ์นะครับ เหมือนเราเรียนหนังสือนะครับเวลาเราเรียนหนังสือเราใช้เวลาตั้งเป็น10กว่าปีนะครับ10กว่าปี20ปีกว่าจะเรียนจบเนาะ เพราะฉะนั้นการเทรดนะครับไม่ใช่เรียนแค่ไม่กี่สัปดาห์นะหรือแค่ไม่กี่วันเราจะ ชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะ ก็สำหรับใครนะครับที่ติดตาม Tony อยู่ก็ มีความรู้ดีๆให้เนาะมีทั้งภาพ วิเคราะห์ให้นะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะจริงจังกับ Binary Option เนาะหรือว่าอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะครับตัวเองยังเทรดแล้วยัง mindset ไม่ได้ครับหรือว่าเทคนิคที่เราใช้อยู่มันยังไม่โอเคเนาะสามารถติดต่อที่ Tony ได้นะครับติดต่อมาที่เพจจาก 1,000 สู่หลักล้าน by Tony นะครับเรามีคอร์สเรียน Binary Option ให้นะครับแล้วก็มีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ